โอเค ขึ้นเลย
เจ้าหน้าที่ ตชด สามสองเจ็ด ยึดยาไอซ์ ยี่สิบ กิโลกรัม ยาบ้า แปดแสน เม็ด วันนี้ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลาประมาณ ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์สอง นาที เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนหรือ ตชด ร้อย ตชด สามสองเจ็ด อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย ได้ตรวจยึดยาเสพติดมีแทมเฟตามีนหรือยาบ้า จำนวนประมาณ แปดแสน เม็ด เคตามีน จำนวน ยี่สิบ ถุง น้ำหนักประมาณ ยี่สิบ กิโลกรัม โดยการตรวจยึดยาเสพติดในครั้งนี้หลังจากพลตำรวจตรีบุญมา ผบก.ตชด.ภาค สาม ผอ.สอปสบ บก.ตขด.ภาค สาม พันตำรวจเอกรังสิมันต์ สงเคราะห์ธรรม รองผบก.ตชด.ภาค สาม พันตำรวจเอกรัชกร อินทนิน ผู้กำกับ ตชด.สามสิบสอง มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ร้อย ตชด.สามสองเจ็ด ออกติดตามรถยนต์เก๋งยี่ห้อซูซูกิสีขาว หมายเลขทะเบียนจ.น่าน หลังสืบทราบจากแหล่งข่าวว่าอาจเป็นรถขนยาเสพติดจากชายแดนด้านจังหวัดเชียงราย เข้าสู่ชั้นในของประเทศตามที่ได้รับรายงาน ในเวลาต่อมาทางเจ้าหน้าที่ตรวจพบว่ารถคันดังกล่าวขับไปตามถนนเส้นทางเลี่ยงเมือง ตรงแยกแม่ข้าวต้ม ตำบลแม่ข้าวต้ม อำเภอเมืองเชียงราย มุ่งหน้าไปทางถนนพหลโยธิน ตรงแยกบ้านเด่น ตำบลนางแล อำเภอเมืองเชียงราย ก่อนเลี้ยวขึ้นถนนพหลโยธิน มุ่งหน้าลงใต้ไปทางตลาดบ้านดู่ ตำบลบ้านดู่ อำเภอเมืองเชียงราย เจ้าหน้าที่จึงนำรถออกติดตามไปอย่างกระชั้นชิด แต่คนขับรถยนต์คันดังกล่าวกลับไหวตัวทัน พร้อมได้เร่งเครื่องเพื่อพยายามที่จะหลบหนี และเมื่อถึงแยกหน้ามหาวิทยาลัย ได้เลี้ยวกลับไปทางทิศเหนือก่อนเลี้ยวซ้ายเข้าซอยบ้านปาแฝก หมู่ เก้า ตำบลบ้านดู่ บริเวณย่านราชภัฏประตู สอง เจ้าหน้าที่จึงติดตามเข้าไปจนใกล้จะถึงประตูสี่ราชภัฏซึ่งเป็นทางตัน ปรากฏว่าคนในรถยนต์กระบะซึ่งมาด้วยกันสองคน ได้จอดรถทิ้งไว้ในซอยดังกล่าว จากนั้นอาศัยความมืดและความชำนาญในพื้นที่วิ่งหลบหนีไปได้ เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจสอบในรถ พบวัตถุหีบห่อเป็นยาเสพติดหุ้มด้วยถุงดำจำนวนสี่กระสอบ ภายในบรรจุของกลางเป็นยาเสพติด จึงได้ยึดไว้เป็นของกลางเพื่อนำส่งสภ.บ้านดู่ พร้อมจะได้ขยายผลเพื่อติดตามเครือข่ายยาเสพติดที่ยึดได้ในครั้งนี้ตามกฎหมายกันต่อไป ภาพข่าวข่าวพันธมิตรเชียงราย บก.เจียบแม่สายนิวส์ออนไลน์รายงาน